ก็จะได้กิน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยจะปิ้งกระดูกหมูนะคะ หน่อยจะใช้แบบนี้นะคะ แล้วหน่อยก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ นี่นะคะหน่อยก็จะหั่นหมูออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หน่อยก็ไม่มีสูตรอะไรมากหรอกค่ะเพียงแต่จะกะเอา น้ำมันหอยนะคะ ส่วนผสมก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ซีซั่นออค่ะ อาจจะกะไปหนึ่งรอบนะคะรอบกะละมังนี้เลย รอบนิดๆ เดี๋ยวขอหมุนแป๊บหนึ่ง หมุนแล้วจะใส่เกลือลงไปด้านนี้ ใส่พริกไทยไปนะคะ พริกไทยจ้า เกลือ หนึ่งรอบ Garlic powder กระเทียมผงจ้ะอันนี้หอมหอมเลยจ้ะ ใส่ไปหนึ่งรอบเหมือนกัน น้ำตาลหน่อยจะใส่ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชานะ ไม่ใส่เยอะเพราะเขาไม่ชอบหวานกัน ซีอิ๊วเขียวหน่อยจะใส่นิดหน่อยฝาเขียวเพราะมันกลิ่นแรง ถ้าใส่เยอะมันจะเป็น มันจะเหม็นเกินไปนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวหน่อยก็จะใส่รอบหนึ่ง บ่เข้มหรอกจ้ะนี่ แล้วก็อันนี้ใส่ไปนิดนึงตรงนี้ไม่เยอะ เพราะถ้าใส่ไปสองรอบมันจะเค็มเกินไป นิดนึงประมาณนี้ค่ะ แล้วนายก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะนายเปลี่ยนกะละมังให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่เพื่อที่จะสะดวกในการคลุกเคล้านะคะ ใส่ถุงมือ เคล้าให้เข้ากัน ประมาณนี้จ้ะ หมักทิ้งไว้แล้วเราก็ไปปิ้งเลยทีนี้ ลูบๆนี่หน่อยเพื่อจะได้ให้มันทั่วถึงนะคะ นวดนวดทิ้งไว้ หอมดีดีเลยค่ะ โอเคได้หน่อยหมักแล้วหน่อยจะนำไปปิ้งข้างนอกนะคะ เราจะใช้ถ่านแบบนี้นะคะ กะประมาณแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ใช้นี่นะ นี่จุดนะคะ เทไปเลย นี่จ้ะจุดไปเลย แต่ว่าตอนจุดระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันจะอันนี้ อ่าคือบ่ติดแล้วทีนี้ ชุบ หวาดเสียว ประมาณนี้แหละ มันควันแบบนี้แล้วก็จัดการผัดเลยนะคะ กว่าจะได้กินเนาะ เดี๋ยวใส่ลงไปอีกดู ว้ายดับ ดับเสย ผัดเลยจ้า น่าจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่า เอ๊ะมันไม่มีแสงเนาะ ไฟเริ่มมาแล้วค่ะ เคลียร์เลยจ้ะ ได้ที่ละ ใส่นี้ลงไปเลย ห่อนห่อน นี่นะคะ พอได้ที่ไม่มีควันแล้วนะก็จะใส่กระดาษฟอยล์ลงไปเลยค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ถ้าไฟแรงมันจะสุก มันจะไหม้เกินไปแล้วก็พอดีพอดี เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ นี่นายจะเปลี่ยนกระดาษแล้วก็กลับด้านหมูนะคะ กลับด้านลง เพราะว่ากระดาษมันก็จะเริ่มดำ นี่ค่ะ แล้วก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิม เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวนายจะปิดฝาไว้อีก หลังจากที่นายใส่กระดาษฟอยล์แล้วนะคะ นายก็จะลงในนี้เลยนะคะ เพราะว่าสีจะได้สม่ำเสมอ เป็นไงคะทุกคน สีสันน่ากินไหมคะ กินนำกันได้จ้า